มันไม่ได้สำคัญที่คุณจะขับรถอะไร มันสำคัญที่คนที่อยู่หลังพวงมาลัยและกำลังบังคับรถด้วยพวงมาลัย งงไหมครับ ผมก็งงเหมือนกัน คันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน บาทเท่านั้น ใช้งานในเมืองได้แน่นอน Nissan March GTR เห็นไหมครับคันนี้ออกรถศูนย์บาท ขับฟรี สี่สิบห้า วัน พร้อมเงินกับบ้านนี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาท ลองมาดูรถกันครับ ภายนอกนะครับ เดิมๆ เดี๋ยวออกกับเราไปนะครับ วันรับรถเดี๋ยว ลูกค้าสามารถเลือกล้อใหม่ยางใหม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวล้อใหม่ล้อเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอน อ่ามาลองมาดูภายในกันครับ ภายในก็จะได้เป็นภายในสีดำนะครับ แห้งๆเดิมๆเลยครับ ไม่มีรอย แล้วก็ได้เป็นเบาะผ้าครับคันนี้ เกียร์ออโต้นะครับ เรามาดูห้องเครื่องครับ นี่นะครับ ห้องเครื่อง เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับ มีกล่อง balance ไฟด้วยนะครับคันนี้ สีพลาสติกนี้คือยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับคันนี้ ผ่อนแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองสามเก้า เท่านั้นครับผม ออกรถศูนย์บาทนะครับ ขับฟรี สี่สิบห้า วัน พร้อมเงินกลับบ้านนี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาท ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการทุกอย่างนะครับ ออกรถพร้อมล้อใหม่ ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ และถ่ายน้ำมันเครื่องในวันรับรถครับอย่าลืมนะครับ รถดีคุณภาพสวย รถถูกคุณภาพดี รถสวยคุณภาพดี ราคาถูก ถูกแล้วครับ ต้องที่สีโบช้างนะครับ ออโต้